กลับมาว่ากันต่อ บรรยากาศที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อเช้านี้นี่ก็ยังวิ่งเข้ามาส่ง เอาเมื่อวานนี้ขนาดคุณอุ๊งอิ๊งบอกเลยนะแพทองธารน่ะ
ค่ะ
ที่ไปเตะฟุตบอลกระชับมิตรและหลังจากนั้นก็มีงานเลี้ยงพรรครัฐบาลกับสื่อสารมวลชน คุณอุ๊งอิ๊งเมื่อคืนนี้ยังบอกเลยนะ นี่มากันตรงนี้เนี่ยมากันน้อยเพราะส่วนหนึ่งอยู่ที่หน้าบ้านใช่ไหม เฝ้าหน้าบ้านอยู่ใช่ไหม
เห็นบรรยากาศเช้านี้ก็สื่อไปรอเฝ้าอยู่นะคะ 7 โมงเช้าค่ะ บรรยากาศที่บ้านจันทร์
ไม่ อันนี้บรรยากาศเมื่ออันนี้ตอนเย็นเมื่อวานไปเตะฟุตบอล
อันนี้เมื่อวานเย็น ดูอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ขออนุญาต เอาช่างภาพไปเตะบอลไปใส่เปลี่ยนเสื้อแล้วก็
นี่ไงคุณอุ๊งอิ๊งแซวบอกว่าที่มากันตรงนี้น้อยไม่ใช่เฝ้าบ้านพ่ออยู่
เฝ้าบ้านพ่ออยู่ไง ใช่แล้วคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ 7 โมงเช้าที่บ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะมีการผลัดเปลี่ยนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบ้านขณะที่ก็มีตำรวจสายตรวจจราจรแล้วก็นอกเครื่องแบบจากสน.บางพลัดมาจัดระเบียบจราจรนะคะแล้วก็มาดูเรื่องความปลอดภัย
นักข่าวต้องระวังสักนิดหนึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาเริ่มร้องเรียนแล้วนะ
เสียงดัง <laughs> กองเชียร์ที่มา
เอาเหรอ
เหมือนเขาร้องกองเชียร์นะคะ
ไม่เถอะแล้วลักษณะอย่าให้ไปกีดขวางนะ
ค่ะ
แต่เนี่ยบ้านคนสำคัญไง
ก็ไปเตรียมการด้านความปลอดภัยแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกสมเด็จฮุนเซนท่านจะเดินทางเข้าเยี่ยมอดีตนายกทักษิณเป็นการส่วนตัวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าตอน 7:25 โอ้โหนี่นักข่าวเกาะติดอยู่ที่นั่นรายงานมาเป็นแบบไทม์ไลน์เลยนะคะ 7:25 เจ้าหน้าที่เขตบางพลัดมากวาดทำความสะอาดหน้าบ้าน เจ้าหน้าที่บอกได้รับคำสั่งให้กวาดเป็นกรณีพิเศษคาดว่าน่าจะเป็นการต้อนรับสมเด็จฮุนเซนคือนักข่าวไปถามอ่ะเขาบอกว่าได้รับการ คำสั่งมาให้กวาดเป็นกรณีพิเศษ
ครับ
7:46 นาทีรถตู้เบนซ์สีดำทะเบียน 1414 ที่เป็นรถคันเดียวกันกับที่ไปรับคุณทักษิณที่โรงพยาบาลนะคะ ขับออกมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้าแต่นี้มองเข้าไปในรถไม่พบใครนะคะ 8:30 นักข่าวเราบอกตำรวจสน.บางพลัดเริ่มเตรียมเอาแผงเหล็กมาปิดกั้นบริเวณบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็เริ่มมีการจัดระเบียบสื่อค่ะเพื่อรอต้อนรับรักษาความปลอดภัยสมเด็จฮุนเซน
อาจจะได้เห็นภาพเพิ่มเติมนะวันนี้เพราะในอดีตที่ผ่านมา สมเด็จฮุนเซนท่านมักจะโพสต์นะ
ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะ
เมื่อครั้งที่ไปร่วมงานวันเกิดอะที่คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ก่อนหน้าโน้นอะจำได้ไหม
จำได้ค่ะค่ะ
มีการบันทึกภาพเลยนะ
ค่ะ
แล้วสมเด็จฮุนเซน ท่านมักจะโพสต์นะ วันนี้อาจจะได้เห็นภาพเพิ่มเติมนะ อันนี้เป็นภาพในอดีตปีที่แล้วน้องไบรท์
ค่ะ
ที่คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ ไปร่วมงานใหญ่เลย ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ย ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ตามดูนะ ก็ยังอยู่ในความสนใจอยู่